สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากมีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจคลิปพิเศษใน YouTube Membership ของช่อง Peanut Butter ทางช่องจึงนำตัวอย่างคลิปพรีวิวบางส่วนมาให้กับทุกท่านได้ชมกันค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้ความสนใจ และสนับสนุนทางช่องเสมอมานะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่บ้าน Butter Club นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของภาวะ Burnout กันสักหน่อยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเราจะจัดการกับภาวะเนี้ยที่เรารู้สึกได้ยังไงดี หรือว่ามีแนวทางอะไรที่จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้บ้าง ด้วยความที่แบบภาวะ Burnout มองไปมองมาก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว เพราะว่าใครๆก็สามารถเจอได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่วัยทำงาน ตอนวัยเรียนอย่างเงี้ยก็สามารถเกิดภาวะ Burnout ได้เหมือนกัน แล้วก็นัทก็เคยเจอมาหลายรอบจะหลายรอบไหมก็คือตอนเรียนก็เคย burnout รอบหนึ่ง ตอนทำงานก็เคย burnout ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ how to ในการรักษาตัวเอง หรือว่าการเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เราดีขึ้นสักหน่อย เพื่อจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเนาะทุกครั้งที่นัททำ Q&A ใน IG อะไรแบบเนี้ยจะมีหลายคนถามตลอดว่ารู้สึกแบบตัวเองหมดไฟมากๆเลยรู้สึกท้อแท้รู้สึกไม่อยากทำอะไรรู้สึกหน่ายเบื่อกับสิ่งที่ทำอยู่มีอะไรที่พอจะเป็นตัวช่วยให้เราฟื้นกลับมาหรือรู้สึกดีขึ้นได้บ้างไหม เพราะฉะนั้นเราหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกันสบายๆนะคะ แบบเป็นแนวพอดแคสต์นิดนึงอะไรอย่างนี้ไหมนั้นเล่าให้ฟังก่อนว่า burnout เนี่ยง่ายๆก็คือเป็นความรู้สึกหมดไฟนะคะ มันจะแบบมันเป็นภาวะที่ใครๆก็สามารถเจอได้ หมดไฟนี่ก็คือรู้สึกว่าอยู่ดีเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่ เราไม่ enjoy กับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้าเลย เรารู้สึกเบื่อหน่าย เรารู้สึกแบบตื่นมาแล้วฉันไม่อยากไปทำสิ่งสิ่งนั้นอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าจิตใจมันห่อเหี่ยว แค่คิดก็รู้สึกเบื่อแล้วที่เราจะต้องกระโดดไปทำสิ่งนั้นอะไรแบบเนี้ย ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นที่เราทำอยู่มันจะเป็นงานที่เรารัก หรือว่างานที่เราไม่ได้รัก จะประจำหรือว่าฟรีแลนซ์มันก็สามารถเกิดภาวะ burnout ได้นะคะ อาจจะเกิดจากข้างในตัวเราด้วย แล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆบ่มให้มันเกิดภาวะ burnout ได้ แบบงานหนักมากเกินไปทำแล้วรู้สึกไม่พัฒนา หรือต้องทำซ้ำทำซากอยู่อย่างนั้น หรือรู้สึกแบบเราต้อง active ตัวเองอยู่ตลอดเวลาจนเราไม่เหลือแรงจะ active แล้วอะไรเงี้ยมันก็เกิดภาวะนี้ได้ เอาจริงๆกับภาวะสังคมปัจจุบันเรื่องของการทำงานเศรษฐกิจอะไรต่างๆ หรือแม้แต่การที่เราไถโซเชียลเล่นไปมาอะไรแบบเนี้ยมันก็ยิ่งบ่มให้เราเกิดภาวะ burnout ได้ยิ่งง่ายนะคะ การกดดันตัวเองความเครียดสะสม การพักผ่อนไม่เพียงพออะไรแบบนั้นเนาะมันจะมีสัญญาณ burnout บางอย่างที่ทุกคนสามารถลองตรวจตัวเองดูก็ได้นะคะ เพราะว่านายก็เคยใช้ตรวจตัวเองเหมือนกัน อันนี้มีคนแบบแนะนำมา อย่างแรกเลยก็คือแบบอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อย แค่คิดก็เหนื่อยแล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือว่าแค่รู้สึกว่าตื่นมายังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว อยู่เฉยๆก็เหนื่อยอะอะไรแบบนั้นคือภาวะ burnout มันกำลังส่งสัญญาณกับเราอยู่นะคะ หรือลองเช็คดูไหมว่าเราอะบอกกับทุกคนรอบตัวว่างานยุ่งตลอด เราไม่มีเวลาทำอะไรอย่างอื่นเลย คือ 24 ชั่วโมงของเราคือการทำงาน ตื่นมาก็ต้องทำ ไม่มีเวลาไปทำงานอดิเรก เจอเพื่อนสังสรรค์กินข้าวนอกบ้านอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีเลย อันนั้นก็อาจจะทำให้เกิดภาวะ burnout ได้ หรือแม้แต่รู้สึกว่าตัวเองหงุดหงิดง่ายขึ้น อารมณ์สวิงไปสวิงมาอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยครีเอทีฟมากเท่าเมื่อก่อน รู้สึกว่าไม่ค่อยสดใสเลยอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็สอบไปในภาวะ burnout ได้นะคะนับไปอ่านเรื่องนี้มาเขาบอกว่าการที่เราบอกว่าเรายุ่งอยู่ตลอดเวลากับทุกคนรอบตัวอะไรเงี้ย ความยุ่งอ่ะไม่ใช่สัญลักษณ์ของความสำเร็จ แต่เป็นการบอกว่าคุณบริหารเวลาไม่เป็น คือคนเราไม่ใช่ว่ายุ่งตลอดเวลาเพราะงานเยอะ แต่เพราะว่าคุณไม่จัดสรรเวลาไปทำอย่างอื่นเลยอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำงานตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ไม่มีเวลาให้อย่างอื่นเลย อันนั้นก็อาจจะทำให้เราเข้าสู่ภาวะ burnout แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เล่าให้ฟังว่านัทก็เคยเกิดภาวะ burnout ช่วงปี 3 ปี 3 เป็นช่วงที่งานมหาลัยเยอะมาก เยอะที่สุดมากกว่าปี 4 เลย เพราะว่าแบบมันมี present หลายตัวทำอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็ช่วงนั้นน่ะนัททำช่องด้วยนะคะ มันก็เลยเป็นภาวะแบบ ตกลงฉันต้องทำอะไรกันแน่ ฉันต้องเรียนหรือว่าฉันจะเอาด้าน YouTube ด้วย คือเหมือนมันเป็นช่วงชีวิตที่มันต้องเลือกว่าเราจะโฟกัสอะไรมากกว่าอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราก็ไม่อยากปล่อยอะไรทิ้งไปเลย เราทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปแล้วมันเหนื่อยแบบเหนื่อยมาก เพราะว่าเราก็อยากจะทำให้ช่องโต แล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนจบด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการตัดต่อคลิปช่วงนั้นที่แบบตัดไปร้องไห้ไปอะแบบทำไมฉันต้องมานั่งตัดต่อด้วย ฉันเหนื่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย ร้องห่มร้องไห้เบอร์เนาะแบบไม่อยากทำคลิปแล้วไม่อยากถ่ายคลิปแล้วแค่เรียนก็เหนื่อยจะแย่แล้วอะไรแบบเนี้ยมันก็คือเหนื่อยสะสมมากเกินไปนะคะ หรืออีกช่วงนึงก็คือช่วงทำงานช่วงทำช่องอะไรแบบนี้นี่แหละ คือมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่เรารู้สึกว่า นัดไม่ครีเอทีฟเลย รู้สึกว่าทำคลิปซ้ำๆ แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยกับการตัดต่อ รู้สึกว่าคลิปที่เราเคยตัดได้ พอมาตัดบ่อยๆเข้า เรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เราใช้พลังงานกับมันเยอะมาก เราก็เริ่ม burnout แบบนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขเบื้องต้น แล้วก็หรือว่าบางอย่างที่มันจะช่วยเยียวยาเราได้ แล้วนัทเคยทำขั้นตอนเหล่านี้มา มันก็โอเคมากๆเลยนะคะ อย่างแรกที่เราทำได้ก็คือ เราต้องหาวันหยุดให้กับตัวเอง ซึ่งมันต้องเป็นวันหยุดจริงๆนะ ไม่ใช่วันหยุดแบบหลอกๆนะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยนัทเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนที่นอนบ่อย ก็คือแบบบางทีชอบไปเปลี่ยนบรรยากาศทำงานที่บางแสนบ้าง พัทยาบ้าง คือเปลี่ยนที่นอน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แต่ก็พกงานไปทำด้วย ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่หยุดจริงๆซะทีเดียว เพราะว่ายังไงเราก็ต้องทำงานอยู่ดี เพราะฉะนั้นเวลาเรากลับจากการเปลี่ยนที่นอนอะไรแบบเนี้ย เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย ก็แน่ละ เพราะเราเอางานไปทำด้วย มันก็เลยไม่ได้ช่วยอะไรมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าเราอยากจะเบรกตัวเองแล้วหาวันหยุดจริงๆอ่ะ มันก็ต้องเป็นวันหยุดจริงๆที่เราไม่ได้ทำอะไรที่มันจะทำให้เรา burnout เลย อย่างเช่นงานทำให้เรา burnout แต่ถ้าวันหยุดนั้นเรากลับต้องทำงานด้วย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดี เพราะฉะนั้นเคลียร์วันให้ได้สักแบบ 2-3 วันอะไรเงี้ยค่ะ ให้เวลาตัวเองอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องไปจับงาน หรือไม่ต้องจับหนังสืออ่าน แล้วก็มาอยู่กับตัวเอง ดูว่าถ้าเกิดชีวิตนี้เราไม่ได้เรียน หรือว่าชีวิตนี้เราไม่ได้ทำงาน นั่นแหละเอามาทำในช่วง 2-3 วันนั้น หรือมาทำในวันหยุดของเรา อย่างนั้นเนี่ยความสุขหรือการหยุดเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายมากๆ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องออกไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ ความสุขของนัทง่ายมาก คือแค่แบบขอให้ได้นอนตื่นสาย ตื่นมาแล้วไม่จำเป็นต้องดูว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง เพราะเราอยากจะทำอะไร เราก็ทำ หยิบหนังสือมาอ่านสักเล่ม ได้กินกาแฟ ได้กินข้าวดูซีรีส์ คือแค่นี้แบบ มันมีความสุขมากๆแล้วกับวัยทำงานอย่างเราหลายๆคนน่าจะเข้าใจใช่ไหมนั่นแหละคือวันหยุดที่คุณภาพของนัทมากๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่างนัทเนี่ยจะพยายามหาวันหยุดที่เป็นวันหยุดจริงๆอ่ะให้ได้เดือนละแบบ2ครั้งหรือว่า2เดือนทีก็3วันติดอะไรแบบนี้ค่ะพยายามหาเรื่อยๆเพื่อที่เราจะมา recovery ตัวเองฟื้นฟูตัวเองจากความเหนื่อยสะสมอะไรต่างๆซึ่งมันต้องเป็นวันหยุดจริงๆนะเพราะฉะนั้นบางทีทุกคนอาจจะเห็นว่านัทไม่ได้เล่นโซเชียลไปเลย 2-3 วันเพราะว่านัทดูซีรีส์อยู่แบบตาแฉะ3วันติดนะคะอันนั้นคือวิธีการ recovery ตัวเองที่ดีมากอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกันอีกอันหนึ่งก็คือมีหลายคนถามเนาะว่าอยากจะขยันนะทำได้ยังไงเราเคยแนะนำหลายคนไปนะคะว่าถ้าอยากจะขยันนะต้องขี้เกียจก่อน จริงๆคือคนเรามันไม่มีทางที่อยู่ดีจะเด้งตื่นขึ้นมาแล้วแบบ100%ฉันพร้อมทำทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่มีทางค่ะชาวเราก็เป็นมนุษย์ที่แบบว่าสามารถห่อเหี่ยวใจแล้วก็ไม่เหลือแรงที่จะทำอะไรเลยย่อมได้น่าจะบอกเลยว่าการที่เราขี้เกียจเป็นอะไรที่ร่างกายสั่งให้เราทำเพื่อสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนเพราะฉะนั้นการขี้เกียจอ่ะมันไม่จำเป็นอะไรที่เราต้องขจัดมันออกไปเพราะเราอยากขยันนัทคิดว่าเราต้องสมดุลทั้งสองฝั่งให้ได้มากกว่านัทเชื่อมาตลอดว่าถ้าเกิดเราอยากขยันให้สุดเราก็ต้องขี้เกียจให้สุดเหมือนกันมันจะผลักดันกันได้นะคะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เราไม่ขยันเลยว่ะเราอยากจะกลับมาขยันสิ่งที่นัทจะทำก็คือหาวันหยุดสัก2วันแล้วก็ดูซีรีส์แบบมาราธอนดูแบบไม่คิดอะไรดูเหมือนชีวิตนี้ไม่มีการมีงานทำดูจนหนำใจแล้วขี้เกียจจนหนำใจแล้วตื่นมาอีกวันนึงแล้วรู้สึกว่า เออพอละ ได้ดูจนเต็มที่แล้วได้พักจนฉ่ำปอดแล้วเราก็จะมีแรงไปทำงานแบบปรื๊ดยาวแบบยาวมากนะคะนั่นคือการเสริมความขยันของนัทก็คือขี้เกียจให้เต็มที่นั่นเองต่อไปอย่างนึงที่สามารถทำได้เกี่ยวกับการ recovery ตัวเองเกี่ยวกับ burnout เนาะก็คือ social detox ด้วยความที่ตอนนี้เราเห็นโซเชียลอะไรต่างๆเยอะมากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกหรอกที่บางครั้งเราจะกดดันตัวเองว่าเฮ้ยอายุ25ต้องมีบ้านแล้วอายุ25ต้องซื้อรถแล้วอายุ25ต้องมีเงินเก็บเท่านี้แล้วอะไรแบบเนี้ยเห็นฟีดเห็นความสำเร็จของคนอื่นมันก็ส่งผลต่อความคิดของเราสภาพแวดล้อมหรือโซเชียลนี่แหละมันบ่มให้เรารู้สึกกดดันเครียดสะสมแล้วก็กลายเป็น burnout นะคะ
ตอนนี้ช่อง Peanut Butter ของเราเปิดระบบ YouTube Membership แล้วนะคะ ที่ทุกคนจะเห็นคลิปวิดีโอที่มีแถบเขียวๆขึ้นว่า Membership หน้า Home แบบนี้เลยค่ะสำหรับการพูดคุยที่มากขึ้น หรือว่าถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้เทคนิคต่างๆ แบบละเอียดแบบเจาะลึกตามคลิปเหล่านี้นะคะ สามารถสมัคร Membership ของช่องเราได้เลย โดยใน Membership จะแบ่งออกเป็น 3 บ้านด้วยกันค่ะ บ้านแรกเลย Butter Home สมาชิกจะได้รับโพสต์อัปเดตพิเศษจากนัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจ หรือว่า digital file น่ารักที่นัทรวมมาให้ ส่วนบ้านหลังต่อมาคือ Butter Village ค่ะ เราจะได้ไลฟ์คุยกันแบบใกล้ชิด chit chat กันในประเด็นต่างๆ ได้มากขึ้น ก็คือเรามาเมาท์กลุ่มกันนั่นเอง และบ้านใหญ่สุดค่ะบ้าน Butter Club ทุกคนจะสามารถดูคลิปพิเศษ how to tutorial ต่างๆ ได้แบบละเอียดเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยคลิปในบ้าน Butter Club มีเยอะมาก เทคนิคอะไรที่นัทใช้หรือว่าอะไรที่นัททำเป็นเนี่ยนัทรวมมาให้ทุกคนหมดเลยค่ะ และสมาชิกทุกบ้านจะได้รับระดับการเป็นสมาชิกด้วยนะคะ ยิ่งสมัครนานระดับสมาชิกหลังชื่อเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และทุกคนก็จะได้รับอีโมจิน่ารักน่ารักเอาไว้คุยกันในช่องด้วยค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้สมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ ยังสามารถดูคลิปในช่องได้ปกติเลย ส่วนวิธีการสมัครก็ง่ายมากค่ะ ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์นะคะ สามารถเข้า Channel YouTube ช่อง Peanut Butter เนี่ยแล้วก็กดปุ่มจอยหรือว่ากดปุ่มสมัครที่หน้า Home ได้เลยค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือสามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อสมัคร Membership ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่กดลิงก์จาก iPhone หรือ iPad แนะนำให้เปิดสมัครในแอป Safari เท่านี้เราก็จะเห็นปุ่มจอยแล้วก็พร้อมกดสมัครได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจอยากมาเป็น member บ้านบัตเตอร์ด้วยกันเข้ามาจอยกันนะคะ